วันนี้แนนจะย่างนะคะ
กลับจากอุบลมาถึงกรุงเทพเกือบห้าโมงแล้วค่ะ มาถึงก็คลึ้มฟ้าคลึ้มฝน ก่อนถึงบ้านฝนก็ตก นี่ค่ะสิ่งที่ได้มาจากอุบล ได้หมูยอปลาส้มแล้วก็เงาะเมื่อกี้ด้วยค่ะ มาถึงก็หิวข้าวค่ะ ทานข้าวก็คือก๋วยจั๊บตั้งแต่มื้อเช้าแล้วค่ะ
หน่อไม้เห็ดถอบปลาส้มนะคะ
ทำการอบปลาส้มค่ะทุกคน วันนี้ได้ตัวเป้งมาเลยค่ะ สองตัวโล เครื่องเคียงก็มีหน่อไม้ต้มค่ะ แล้วก็เห็ดถอบปลาร้าบองก็ได้มาจากอุบลเช่นเดียวกันนะคะ ที่อร่อยสุดๆที่แนนโปรดสุดก็คือเนี่ยค่ะ หมูทอด
หมูทอด
เวลาขึ้นเครื่องหรือว่าไปถึงสนามบินอุบลนะคะแนนต้องซื้อเลยค่ะหมูทอด
ปลาร้าหมูทอดน้ำปลาค่ะ มาแบบนี้แล้ว
เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ เขาจะหั่นเป็นเต่าแล้วก็ทอดค่ะ รสชาติเขาจะออกอารมณ์เหมือนหมูทอดน้ำปลา ที่สนามบินเขาขายถุงละร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าไปเมืองอุบลหรือว่ามีโอกาสได้แวะที่สนามบินก็ลองซื้อทานนะคะทุกคนอร่อยมาก